กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกับผมพันเอกยุทธกรวงเวียนสมาชิกวุฒิสภา กับผมขอแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมให้กับทางคณะ กรรมาธิการสาธารณสุขทางอนุกรรมาธิการ ที่เคารพครับ ตามเอกสารในรายงานฉบับนี้ ท่านได้แจ้งว่า ปีหนึ่ง ผลิตทันตแพทย์ได้แค่900คนซึ่งเป็นปัญหาอันใหญ่หลวงที่ทำให้ ผู้รับบริการที่จะเข้ารับการรักษาโดยเฉพาะตามต่างจังหวัด ผมจึงขอแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมว่า อยากให้มีการบูรณาการร่วมกับทางกรมการปกครองส่วนท้องถิ่นและ กระทรวงการอุดมศึกษาโดย แต่ละองค์การบริหารส่วนจังหวัดเขาจะมีงบประมาณและมีกองสาธารณสุขประจำ คือให้ทุนของ บุคคลที่อยู่ในนั้นให้เขาได้เรียน ทันตแพทย์แม้กระทั่งเจ้าพนักงานทันตสาธารณสุข อย่างน้อยพอเรียนสำเร็จเขาก็ได้ไปประจำอยู่ที่พื้นที่ต่างๆตามจังหวัดนั้นๆก็จะได้ทำการดูแลประชาชนในพื้นที่ อย่างน้อยก็ได้รับการ รักษาปฐมภูมิด้านสาธารณสุขทันตกรรม อาจจะทำให้การ ดำเนินการทาง สาธารณสุขด้านทันตกรรม มีความเจริญและมีความ ครอบคลุมพื้นที่มากขึ้นครับผมขอฝากไว้เท่านี้ครับผม